รองห่มรองไห้มันซีซีมันคลาชื่อทำไมนะแบบนี้แสดงก็ซีมันนี่แสดง
ขับมุก
ฉ่ำไหม
ใส่ลีไอ้จะเริ่มเส้น
เอาเส้นใส่
เวียบซอกแวนดิเนี่ยนั่นเจ้
เตาเขาอังแล้วบ้าง
กันดี
นู่นตาบอยบรูนะ
แต่นี้เล่นได้เอง
บอลนี่เลย
ไปไปดัดไอ้อันนี้ติ๊กไปบ้านติ๊กไอ้อาบอลบอลอันนี้พลุเลยนะไอ้แสดงอาปูจินปีปูสี่เหลี่ยมมั้งไอ้ปูจ่าแจแจปูเลย
อืม
นี่เดี๋ยวแจชอบใจแจนี่อันนี้คุยแน่นอน
วิ่งครับ
อังติ๊กกระเดากระเดานะเอ้ยกรอยละจ้ะ em vô bọn phơi phơi rồi กินเผายังมันไม่ได้
เสือร้องไห้
เออเนี่ยไม่
เพราะมันกินไม่ได้ใช่ไหม
อืมอืมเดี๋ยวยมชื่อทมิง
มันเวียสม
ทมิงเวียงเกิกหนงคำเตือนซีมานี่สิไหน
อื้อหือ
เออบ้านกี่เฮาทารัวครับเราตามกี่ได้เนาะ
ฟังเสียงฟังเสียง อืม
เน่าไอ้วะโอ้ยมัดวิ่งวิ่งดิ